ช่วง Daily Expert กลับมาสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ข้อมูลดีๆกับคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงโรค G หก พี ดี ค่ะ เชื่อว่าเป็นโรคที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยิน หรือว่าไม่รู้จักโรคนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคนี้กันมากขึ้น เพราะว่าก็จะมีเด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนเป็นโรคนี้ แล้วก็จะมีอาการแพ้ยาหลายๆตัวนะคะ รวมไปถึงอาหารหลายประเภทด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาทำความรู้จักกับโรค G หก พี ดี กับผู้เชี่ยวชาญของเราท่านนี้เลยค่ะ ขอต้อนรับคุณสุธาสินีแซ่หุง อาจารย์พยาบาลโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้จะมาพูดถึงโรค G หก พี ดี ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มีเรื่องของ COVID สิบเก้า เข้ามา เราได้รับข้อมูลมาว่ามี
ค่ะ
ร้านร้านหนึ่งค่ะ เขาติดป้ายว่าลูกชายเนี่ยเป็น จีหก
อืม
พี ดี แล้วก็จะให้ระมัดระวังในการที่จะเข้ามาสัมผัสหรือว่ามาใกล้ชิด
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่เป็นโรค G หก พี ดี อาจจะไม่สามารถใช้ยาที่จะมาดูแลรักษาสำหรับผู้ป่วย COVID สิบเก้า ได้ ก็จะมีอาการแพ้ยาต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะ อยากให้อาจารย์อธิบายถึงโรค G หก พี ดี หน่อยค่ะว่ามันคืออะไรคะ
โรค G หก พี ดี เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะซึ่ง
ค่ะ
ตัวลูกเองเนี่ยจะได้รับโครโมโซม มาจากคุณแม่นะคะ ซึ่งเป็นโครโมโซม
ค่ะ
X นะคะเพราะฉะนั้นในเด็กผู้ชายเนี่ยเราจะพบว่ามีภาวะโรคนี้ได้มากกว่า
อืม อื
นะคะ เพราะว่ามีโครโมโซม
มค่ะ
X แค่หนึ่งตัว
อื
นะคะ
ม
แล้วก็ในส่วนของเอนไซม์ G หก พี ดี เนี่ย มันจะเป็นเอนไซม์สำคัญที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงของคนเราค่ะ
ค่ะ
ช่วยปกป้องเม็ดเลือดแดงจากอนุมูลอิสระ
อือหือ
ฉะนั้นในคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะมีเอนไซม์ตัวนี้น้อยกว่าในคนปกตินะคะ
อืม
เราถึงเรียกว่าโรคพร่องเอนไซม์ G หก พี ดี นะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอมีเอนไซม์ตัวนี้น้อยลงแล้วเนี่ยภาวะเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะแตกได้ง่าย ซึ่งจะทำให้ส่งผล ต่อการมีภาวะซีดตามมา ค่ะในเด็กเล็กๆก็จะมีภาวะอย่างนี้ได้
อืมค่ะ อ๋อ
เวลาที่เป็นโรคนี้
คือก็จะทำให้เด็กที่อาจเพิ่งคลอดออกมาถ้ามีภาวะตัวเหลือง
อ่า ใช่ค่ะ
นานผิดปกติก็ต้องไปตรวจว่าอาจจะมีการขาดเอนไซม์เป็นโรค G หก
ใช่
พี ดี นี้ได้ใช่ไหมคะค่ะทีนี้ในประเทศไทยเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ อืม
มีจำนวนผู้ที่ป่วยเป็นโรค G หก พี ดี เนี่ยมากขนาดไหนคะอาจารย์
ค่ะ จากสถิติทั่วโลกเลยเนี่ย เอาเอาของโลกก่อนก็ได้เนาะ
เอาของโลกก่อนค่ะ
พบถึง สี่ร้อย ล้านคนนะคะ
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยจะพบในเพศชายร้อยละสิบสองนะคะ
อืม
ในเพศหญิงเนี่ยก็คือร้อยละสอง
ค่ะ
นะคะ ตีซะง่ายๆก็ต้องคูณ ประเทศไทยมีประชากรทั้งหมด หกสิบหกจุดห้า ล้านคน
ค่ะ
ก็เจอเด็กกลุ่มนี้หลายล้านอยู่เหมือนกัน
ค่ะก็จะพบในเด็กผู้ชายมากกว่า
ค่ะ มากกว่า
แต่ไม่ใช่หมายความว่าเด็กผู้หญิงจะไม่เป็นเลยแต่ว่าจำนวนเนี่ยก็จะน้อยกว่าเด็กผู้ชายเยอะ
ใช่ จะไม่เป็นใช่ น้อยกว่าค่ะ เพราะว่าโอกาสที่เพศหญิงจะเป็นผ่านโครโมโซมแม่มาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะน้อยกว่า หมายถึงว่าผู้หญิงจะมีโครโมโซม
อืม
X สองตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงมีโอกาสที่จะเป็นแค่พาหะ
ค่ะ
ซึ่งคนที่เป็นพาหะเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงอาการสักเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ มาพูดถึงอาการกันบ้างค่ะ อ่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่า
ค่ะ
เมื่อคลอดออกมาเด็กที่เป็น G หก พี ดี เนี่ยจะมีภาวะตัวเหลืองนานกว่าเด็กปกติ แล้วนอกจากนั้นจะมีอาการอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากในเด็กทารกนะคะ
ค่ะ
ก็จะเจอแล้วแหละว่าเหลืองเร็ว
ค่ะ
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อาจจะเจอได้เลย
ตั้งแต่คลอดมาก็คือเหลืองเร็วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่ค่ะยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงไม่ ไม่เกินนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จริงๆแล้ว ภาวะเหลืองในเด็กกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากภาวะที่เม็ดเลือดแดงมันแตกมากเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาเพิ่งเกิดมาเองนะคะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากตับของเขายังทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
จึงขับสารเหลืองออกมาได้น้อยกว่าปกติ
อืม
ก็เลยส่งผลให้เขาเหลืองเร็ว
ค่ะ
ซึ่งวิธีการรักษาก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็แค่ส่องไฟรักษา
อืม
แล้วก็ถ้ามีเม็ดเลือดแดงแตกร่วมด้วยมาก อาจจะต้องเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะ แต่ทีนี้ในภาวะปกติทั่วไปในเด็กส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแสดงอาการนะคะ
ค่ะ อืม
ในคนที่มีอาการก็จะต้องได้รับสิ่งกระตุ้น
ค่ะ
อาการที่เราพบก็จะตั้งแต่มีไข้ ถ้าเกิดการติดเชื้อเริ่มมาก่อน
อืม ค่ะ
นะคะ มีไข้หนาวสั่นนะคะ หนักขึ้นหน่อยก็จะเริ่มตัวเหลืองละ พอมีภาวะซีดเนื่องจากเม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกมากขึ้น
อืม
เขาก็จะเริ่มอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายพอหนักมากๆก็อาจจะมีปัสสาวะเป็นสีดำคล้ายๆสีโค้กค่ะ
อืม นะคะ
ซึ่งจุดนั้นต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ ซึ่งอาการก็จะเอ่อมีความแตกต่างจากการแพ้อาหารยังไงบ้างคะอาจารย์อาการเหล่านี้
ในคนที่แพ้อาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนที่แพ้อาหารเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของภูมิแพ้ชนิดหนึ่ง คนที่แพ้เหล่านั้นเนี่ยจะมีความจำเพาะเจาะจงต่ออาหารที่ต่างกัน
ค่ะ อืม
จะไม่เหมือนกันกับโรคนี้ซะทีเดียว บางคนแพ้ถั่ว
ค่ะ
บางคนแพ้ไข่นะคะ และอาการที่แสดงเนี่ยอาจจะเฉพาะที่เช่นเปลือกตาบวม ปากบวม
อืม
หรือถ้าหนักหน่อยก็จะไปกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ซึ่งอาจจะทำให้หายใจติดขัดหายใจลำบากได้
ค่ะ
แต่ในกลุ่ม
อืม
จี ซิก พี ดี นี้ประเด็นสำคัญของเขาอยู่ที่เม็ดเลือดแดงของเขามีเอนไซม์ตัวนี้น้อย เพราะฉะนั้นเขาจะทนต่อสิ่งกระตุ้นบางอย่างได้น้อยกว่าคนปกติทั่วไป
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นก็จะมีหลายหลายแบบด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะ
สิ่งกระตุ้นที่ว่ามีอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็ ค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ยาสารเคม
อืมค่ะ
ี นะคะ อาหารบางประเภทนะคะ
อืม
ในส่วนของยาเนี่ยมันจะมีหลายกลุ่มมากเลยนะคะก็จะต้องระมัดระวังมาก
ค่ะ อ่า
ยาตั้งแต่ยาปฏิชีวนะ ยารักษาโรคมาลาเรีย
ค่ะ
นะคะ ยาในกลุ่มของหัวใจและหลอดเลือด หรือแม้แต่ยาที่เป็นเคมีบำบัดก็ต้องระวัง
อืม
นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้คนไข้ระวังในกลุ่มของยาแอสไพรินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ อือฮึ
เวลาเจ็บป่วยก็ต้องหลีกเลี่ยงยากลุ่มนี้
ค่ะ
ในส่วนของอาหารคนส่วนใหญ่นิยมติดว่าจะเป็นถั่วปักอ้า
อืมที่เขาบอกว่าห้ามกินถั่วปากอ้าตลอดชีวิตเลยค่ะ
จริงๆแล้วมันมี ค่ะจริงๆแล้วมันมีอาหารประเภทอื่นอีก
อืมค่ะ
นะคะ หลายอย่างนอกจากนี้ แล้วก็สารเคมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกเหม็น
ค่ะ
การบูน
อืมค่ะ
ถ้าเกิดไปสัมผัสเข้า สิ่งพวกนี้เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญที่จะทำให้เขาเกิดอาการเม็ดเลือดแดงแตกได้ง่าย
อืม
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งอาการเม็ดเลือดแดงแตกก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกมา
ซึ่ง ค่ะใช่ค่ะ
ว่าจะต้องมีไข้ตัวซีดหลายๆอย่างด้วยกันค่ะ
ค่ะ อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
อืม
ความรุนแรงก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาพร่องเอนไซม์นี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่อาการจะแสดงหลังจากได้รับสิ่งกระตุ้นไปแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วแต่เคสนะคะ
ค่ะ สำหรับโรค G หก พี ดี เนี่ยมันจะสามารถมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆได้อีกไหมคะอาจารย์
อืม ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆก็อย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะ ก็คือถ้าเจอในเด็กทารกก็จะแค่ตัวเหลืองหลังเกิด แล้วก็ถ้าเกิดมีเม็ดเลือดแดงแตกอย่างเฉียบพลันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
คนไข้ก็มีโอกาสที่จะไตวายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะตรงนี้ก็คือจะต้องระวังค่ะ
อืม อื ม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้จะทราบได้ไงคะว่าอ่ะเอ่อแต่ละคนก็จะมีการพร่องของเอนไซม์ G หก พี ดี ไม่เท่ากันใครที่แบบพร่องมากพร่องน้อยหรือว่าต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษอะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ จริงๆคนที่ทราบ ทราบอยู่แล้วว่าเราเป็นโรคนี้เนี่ยก็จะต้องระวังเหมือนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ละคนแสดงอาการมากน้อยแตกต่างกันไปซึ่งการที่เขาได้ตรวจคัดกรองอย่างละเอียดเขาก็จะรู้ค่ะว่าเขาพร่องเอนไซม์มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อือหือ
บางคน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือเอนไซม์แค่นี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือน้อยมากนะคะ
อือหือ นะคะ
เขาก็จะอาจจะมีอาการรวดเร็วกว่าคนอื่นนิดนึงเมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นเข้าไป
อืม
ในขณะที่คนที่ยังเหลือเอนไซม์อยู่ประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เป็นอะไรนะคะ เขาก็จะยังแสดงอาการได้แต่อาจจะช้ากว่านะคะ
อืม ค่ะซึ่งการคัดกรองก็คือทำตั้งแต่ตอนที่เกิดมาเลยใช่ไหมคะ
เกิดสามารถทำได้ในเด็กแรกเกิดได้เลย เพียงแต่ว่าปกติแล้วเราจะคัดกรองได้พบจากเด็กกลุ่มที่ตัวเหลืองก็คือ
อืม อืมค่ะ
เด็กตัวเหลืองทุกเคสเนี่ยเขาก็จะคัดกรองตัวนี้ก็ตัวนี้ร่วมด้วย
อ่า
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ
มีหลายตัวตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ย
อือหือ ค่ะ พอเด็กแบบสังเกตว่าเด็กมีพอคลอดมาแล้วตัวเหลืองก็ต้องมาหาสาเหตุแล้วว่าเกิดจากอะไร
แต่ ค่ะ ก็ต้องมาว่ามีจี ซิกพี ดี หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งบางคนตรวจพบว่า
อืม
มีนะคะหรือในบางคนที่ยังตรวจไม่พบไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะเขาอาจจะไปแสดงอาการตอนโต
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเอนไซม์นี้มันไม่ได้แบบลดลงตั้งแต่แรกเกิดเลยเนื่องจากเม็ดเลือด
อ๋อ ค่ะ
เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมันมีอายุ มันมีการ แตกทำลายไปทุกๆหนึ่งร้อยยี่สิบ
อื
วันแต่ในเด็กเล็กในทารกเนี่ยก็จะ
ม
เก้าสิบ วัน แล้วมันก็จะมีการสร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ในกรณีที่เม็ดเลือดที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยเอนไซม์มันก็อาจจะยัง
อ๋อ
มีอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะตรวจจะรู้ได้ยังไงต้องสังเกตอาการ เด็กบางคนมาซีดตอนโต
อืม อืม
นะคะ ซึ่งคุณหมอก็จะต้องตรวจคัดกรองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งภาวะหนึ่งที่เราสงสัยในเด็กซีดก็คือภาวะ G6PD นี้ล่ะค่ะ นอกจากโรคเลือดอื่น
ค่ะ
เช่น ทาลัสซีเมียโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กหรืออย่างอื่น
อือหือ ค่ะแล้วสำหรับการรักษาค่ะในปัจจุบันนี้โรค
ค่ะ ค่ะ
G หก พี ดี เนี่ยสามารถรักษาได้ไหมคะอาจารย์
คือเนื่องจากมันเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้เลย
อืม
แต่ว่าเราสามารถให้ความรู้ผู้ปกครองในการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆได้เพื่อไม่ให้อาการกำเริบ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
ทำได้เท่านี้เองค่ะ
อืม นะคะก็คือมีวิธีการป้องกันไม่ให้อาการกำเริบนะคะแต่ว่ายังไม่มีวิธีการรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ รักษาให้หายขาด ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับโรค G หก พี ดี ค่ะ